สบายดีพี่น้อง
เขาไม่เห็นนั้นเหรอ
มาลูกตามาลูก เวียนอยู่กับตาโลด เออล่ะ
อันนี้แม่น้องอีพี่น้อง มือกล้อง
ไป ตกแล้วเนาะ
ตกลงดอกแขวเหียซะบ่ ทางนี้แม่นลูกไผ่ยาย งิงกับอันเพื่อนสาวเพิ่นพี่น้อง พากันไปสูตรรดน้ำ <coughs> เอา ไปวัดนครไผ่บ่ ใครก็สิไปนำหลัง มาฮอดวัดแล้วพี่น้อง บ่อนอันเพิ่นสิมาสูตรรดน้ำ <coughs> บ่อนนั้น
ฮัลโหล
บ่ได้แล่นเหลว แล่นลง
ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม
เอาว่าได้ก็แล่นตายหมด
ดังอยู่คนละโค อ่ะ ก็ขอเชิญเจริญพรออกตนญาติโยมชาวบ้านนาคองไผ่เฮาเนาะ
อีน้อย
ลงมาปฏิบัติหน้าที่เวียกงานคือเก่า
บ่ครับ บ่เคยได้ยินเสียงปากเลอะเด้
ขอเชิญเจริญพรเด้อ ออกตนญาติโยมเด้อ เพราะว่าบ่ทันมีไผได้นี่ กลุ่มเหนือกลุ่มใต้ก็ขอเชิญเด้อ ลงมาปฏิบัติหน้าที่เวียกงานอยู่ทางวัดทางวาเฮา
สวัสดีพี่น้อง ให้คนถ่ายเอาเนี่ย หาได้พันอยู่ได้มั้ย มียังบางคนมาพูดมันย่อคอก็ต่อเลยจ้ะ บางคนมาพูดมันย่อคอก็ต่อเลย
แล้วคนนั้นบ้านเฮาสมโพธิ
เอาพวกเขาด้วย
สิสูตรรดน้ำ
โอ้ย มันล่มเนาะอาจารย์
สูตรรดน้ำนำพระอาจารย์
เราเสียมือได้บ่ เออล่ะ
เออ จะลายกันงาม แต่หน่อยมันสิลาย
เอาใส่เด้อ ใส่ไว้เด้อ
ตั้งใจเด้อ
มีบ่อ่อน ใส่
ไปดูไปเรียนอะไรเด้อ
เอาแหละ อันใส่พวกอันนั้นก็สิบ่มี ใส่เปล่า ใส่
บ่มีเด้อ ไปเห็นใส่ที่อื่น คือทานอะไรเด้อ เป็นว่าออกเรียน
เอาได้
แม่งดัง
มีใครอยู่
อืม วัดอันนี้เขาเจ้าก็สร้างพระคือกันพี่น้อง หั้นเด้ พระใหญ่อยู่ในๆ นะ บ่อนที่วัดบ้านเฮาสิสร้างก็เอาส่ำนี้บ่ หรือน้อยรุ่นนี้ สิสร้างอยู่บ้านนาโมงเฮาเด้พี่น้อง ที่กำลังอันขุดหลุมนะ
ที่แบบเสาตั้งมา วัดนี้ย่อเสาหมดเลย เนาะ เนาะ เสาฝาอยู่ลูกเขาเลย นี่เมืองคนเนาะ มันอยู่แห้ง
เบิดอายุได้ ยากเลยได้
<laughs> อีหยังก็เบิดอายุ
มือล่ะ เฮ็ดให้เขา
มันจะแกะออก มันบ่แดงบ่แข้วจ้ะ
ธรรมดานะ เนี่ยทำลงตัวเอง มายิงแก้วมันไม่ถูก
ปาไปลูก
ลบเลยไม่อาย
แล้วนี่ก็
สูตรรดน้ำพี่น้อง <coughs> สูตรรดน้ำฮับโชคฮับไซ บ้านสาวซุยเพิ่นเอิ้นสูตรรดน้ำอันนี้นะ
หลาย เห็นบ่อยู่อันเขาบอกผงมาเบิ่ง โอ้ มาเบิ่งยังหลาย โอ้ มันก็หลายอยู่ คันว่าเฮ็ดให้มันหลาย คันว่าเฮ็ดให้มันบ่หลาย
จะได้บ่อยากไปบ่
แต่ก็มีมาทำ
หึ
แต่ก็มีมาทำ
ไป
โอ้โห
แต่ก็ศิลปะทางวัดมันหักเนาะ
มื้อใดจะเมือ เมือบ้านเลยบ่ เมือก็เมือ
แต่ก็ยังเมือให้อันจะเมือไปถ้ำเนี่ย ถ้ำเพลงนั่นล่ะ จ่ายเป็นเงินมัน เราไปขอเลขเขา
ตะกี้ตะกี้เก่ามาจะมาเฮ็ด
<coughs> เมือก็เมือ พอดีแหละมีหมู่เมือเลย
เสียงไอ้พูด มันเล่นมันรู้บ่ได้ แม่บ่ได้อยู่
ไปไสก็ไปนำพี่น้องเอ้ย เพิ่นมานำแม่เพิ่น
อย่าลักมือปลานะ
เพิ่นสิย่างไปเบิ่งพระพี่น้องเอ้ย องค์ใหญ่ส่ำองค์ทางในหั้นแหละ บ้านเฮาสิสร้างก็ดี อีหยังอันบ่จักเด้งจักหนุบน้องอี เฮาสิตอบหมอก็บ่ได้เรื่องละ
เอาน้อยนึงก็เป็นมือกับเจ้าน้ำ
เบิ่งดู
นี่
งามอยู่เนาะ เป็นดอกไม้งามอยู่ บ่ได้นะ เป็นดอกแก้ว ดอกอันนั้นเด้นะ ดอกแก้ว ดอกซองงามอยู่เด้
ของอีตาเป็นหยัง
ได้มืออาบอยู่เฮือน อันประกันเฮือนยอมแล้ว
ตัวครับลูกก็สิถือ
เฮาก็ตักใส่ถุงแน่
พระพี่น้อง เขาเจ้ากำลังก่อสร้างวัดบ้านเฮา เขาว่าสิเฮ็ดส่ำนี้แหละค่ะ มันสิได้พี่น้องเอ้ย ครูบาเขาเจ้าเฮ็ดแล้วก็ในประชาชนเพิ่น เพิ่นเฮ็ดวัดอยู่นี่แล้ว เพิ่นก็สิ ก็ครูบาผู้เพิ่นสูตรรดน้ำมาแล้วพี่น้อง เพิ่นก็สิเมือเฮ็ดอยู่บ้านเฮาต่อ <coughs> เพิ่นสิเมือเฮ็ดเมือสร้างอยู่บ้านเฮาต่อ ผู้เพิ่นสูตรรดน้ำให้อันเอื้อยแสงกับอันหมู่เพิ่นแหละเด้พี่น้อง ผู้นั่งกับพ่อใหญ่พราหมณ์หั้น เพิ่นก็สิเมือเฮ็ดเมือสร้างอยู่บ้านเฮาต่อ เพิ่นก็รอมื้อบุญกุ้มข้าวพี่น้อง เพิ่นสิอันนะ สิสร้างพร้อมมื้อบุญกุ้มข้าวเด้เนาะ ย่อเสาเยี่ยน เพิ่นก็ว่าพ่อใหญ่พราหมณ์เพิ่นมาปรึกษากับเพิ่นเนาะ จักคำ ເພິ່ນຊິເຮັດເປັນພິທີຄັກແນ່ເດີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຈັກສູດມົງຄຸນ ເພາະວ່າເສົາພະໃຫຍ່ເນາະ. ມີພິທີກຳຄັກແນ່ ເພິ່ນນະ ຟັງເພິ່ນເວົ້າພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ງາມເນາະ.
ແມ່ນເບິດແລ້ວນີ້. ແລ້ວຜ້າໄວ້ນີ້ເນາະ.
ຄັນແລ້ວຜ້າຢາກໄດ້ສິງອີກ
ສອງໂຕແຫຼະ.
ໂອ້ ອັນນີ້ກໍເພິ່ນ ພໍ່ໃຫຍ່ນີ້ເຮັດ.
ເອີ
ເອີ້ນພໍ່ໃຫຍ່ກໍໄດ້. ຢູ່ວັດບ້ານເຮົາ ພໍ່ໃຫຍ່ພາມເພິ່ນວ່າ ບັດເຮັດພະແລ້ວ ເພິ່ນຢາກໄດ້ສິງໂຕອີກພີ່ນ້ອງ. ນີ້ສິງໂຕແບບນີ້ນີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ແມ່ນສິງໂຕເດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ແມ່ນສິງເດ້ເນາະ. ຢາກໄດ້ອັນນີ້ສອງໂຕ ເພິ່ນນະ ບັດແລ້ວພະບ້ານເຮົາ ອັນໃຫຍ່ໆນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ບອກນາງເຂົາ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ກໍລາພີ່ນ້ອງພຽງສ່ຳນີ້. ອັນນີ້ກໍກຳລັງກໍ່ສ້າງຄືກັນ. ໂອ້ຍ ກິນນາລີຢູ່ໜ້າກໍມີເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກໍກຳລັງກໍ່ກຳລັງສ້າງເນາະ ມັນກໍຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເສັດສິ້ນ. ວັດບ້ານເຮົາກໍເຂົາເຈົ້າກຳລັງຕຽມການເນາະ ຂຸດເສົາຂຸດຫຼຸມຫັ້ນແຫຼະ ກໍລໍເບິ່ງລໍຊົມຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ. ສາວຊຸຍກໍມີແຕ່ຊິຈົດເປັນລາຍຊື່ໄວ້ຫັ້ນນະ ໃນເງິນອັນ 29,100 ບາດເນາະ ເພາະເພິ່ນຝາກມາເຕັມນະແມ່ນ 30,000 ແຕ່ເພິ່ນຫັກຄ່າທຳນຽມໄປແລ້ວກໍຍັງເຫຼືອ 1,000 ບໍ່ແມ່ນ 29,100 ບາດເນາະ. ວ່າຊື້ຫຍັງແດ່ ສາວຊຸຍກໍຊິຈົດໄວ້ ໃຫ້ມັນເປັນຂັ້ນເປັນຕອນເນາະ ແລ້ວກໍຈັ່ງຊິມາລາຍງານທີຫຼັງ ມັນຈັ່ງຊິຈະຊິແຈ້ງເນາະພີ່ນ້ອງ ຮອດມື້ຮອດເວັນມາແຫຼະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ອີນ້ອຍ ສະບາຍດີປ້າລຸງນະລູກ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.